คนที่น้ำตาลในเลือดสูงไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ความทุกข์ของคุณใกล้จบแล้ว ผู้ช่วยชีวิตของคุณมาแล้ว
ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณ 5.7 แล้ว อย่ากินอีกเลย
ผมยังอยากกินอีก
ถ้าคุณกินอีก คนในครอบครัวคุณจะจำคุณไม่ได้แล้ว
ระดับน้ำตาลในเลือดสูงอย่าทนหรือปล่อยไว้ อย่าใช้การปรับอาหารเป็นหลัก อย่าดื่มน้ำมากเกินไป อย่าใช้สูตรลับจากชาวบ้าน ผู้ที่มีปัญหาระดับน้ำตาลในเลือด ฟังให้ดี ฉันจะสอนวิธีเดียวเท่านั้น ถ้าคุณอยากเลื่อนผ่านไป ฉันก็ไม่ห้ามคุณ เพราะว่าคนที่ถูกทรมานจากระดับน้ำตาลในเลือดสูง รวมถึงมือเท้าชาและเย็น แขนขาชา ดื่มน้ำมากกินมากปัสสาวะบ่อย คือตัวคุณไม่ใช่ฉัน
ที่นี่ฉันอยากให้คำเตือน 3 ข้อแก่เพื่อนๆ ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง ข้อแรกอย่าทนหรือปล่อยไว้ เพราะถ้าระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆ ตามมา และเมื่อถึงตอนนั้นจะเสียใจไม่ทันแล้ว ข้อ 2 ระดับน้ำตาลในเลือดสูงจะทำให้ระดับไขมันในเลือดสูงตามไปด้วย และมันจะไม่หายเอง อย่าละเลยหรือไม่ให้ความสำคัญ ข้อ 3 อย่าเพียงแค่ควบคุมอาหาร และอย่าใช้สูตรลับจากชาวบ้าน จริงๆ แล้วการปรับปรุงระดับน้ำตาลในเลือดสูงไม่ยากเลย
การปรับระดับน้ำตาลในเลือดสูงต้องใช้เงินเท่าไหร่ 10,000 บาท
มากเกินไป
ต้องใช้ 7,000 บาทไหม
มากเกินไป
หรือว่าการปรับระดับน้ำตาลในเลือดต้องใช้เงินแค่ไม่กี่ร้อยบาท
จริงๆ แล้วมากเกินไป
สำหรับเพื่อนๆ ที่คิดว่าแพงและยุ่งยาก ถ้าคุณเลื่อนมาเจอวิดีโอนี้ ถือว่าคุณโชคดีแล้ว ฉันจะให้คำมั่นสัญญา ถ้าระดับน้ำตาลในเลือดสูงให้ทานตัวนี้โดยตรง ไม่ว่าคุณจะมีอาการกระหายน้ำและดื่มน้ำมากมา 3 ปี มองเห็นไม่ชัด มือเท้าชามา 5 ปี ลุกขึ้นกลางดึกบ่อย มีฟองในปัสสาวะมาก หรือระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกิน 11 ลองใช้ตัวนี้ดู
คุณไม่ต้องรีบซื้อเยอะ ลองกลับไปใช้ดูก่อน ผลดีหรือไม่คุณเป็นคนตัดสินใจเอง และเรารับออเดอร์จากคลังสินค้าและโรงงาน ส่งตรงถึงมือคุณโดยตรง ปัญหาระดับน้ำตาลในเลือดสูงที่ทำให้มือเท้าชา มองเห็นไม่ชัด กระหายน้ำและดื่มน้ำมาก ปัสสาวะกลางคืนบ่อยรวมถึงระดับไขมันในเลือดสูง เพียงแค่ทานตัวนี้ อ่อนโยนและดูดซึมง่าย สารสกัดสมุนไพรชั้นเลิศ สกัดเข้มข้นสูง 101 รักษาอาการของคุณได้โดยตรง ง่ายและสะดวก ไม่ต้องเสียเงินมาก สามารถปรับระดับน้ำตาลในเลือดที่บ้านได้
ทุกคนอย่าถูกหลอก ยาลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดของแท้มีลักษณะเช่นนี้ สำหรับผู้ที่มีระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดสูง อย่าซื้อยานี้ผ่านช่องทางอื่น เพราะพวกเขาขายของปลอม มีเพียงการซื้อผ่านลิงก์ในวิดีโอนี้เท่านั้น ถึงจะได้ยาลดน้ำตาลของแท้ ส่งตรงจากคลังสินค้า ส่งฟรีถึงบ้าน ยาลดน้ำตาลในเลือดของเรา คัดสรรจากสารสกัดสมุนไพรหลายชนิด ผ่านกระบวนการผลิตอย่างเข้มงวด ทานก่อนอาหารมื้อหนึ่ง ง่ายและสะดวก เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้อง พัฒนาโดยบริษัทใหญ่ ถ้าคุณมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง รวมถึงมือเท้าชา มองเห็นไม่ชัด กระหายน้ำและดื่มน้ำมากปัสสาวะกลางคืนบ่อย หรือแม้กระทั่งระดับไขมันในเลือดสูง ถ้าเจอวิดีโอนี้แล้วอย่าเลื่อนผ่านไป เพราะถ้าคุณเลื่อนผ่านคุณจะไม่ได้เจอราคาต่ำขนาดนี้อีกแล้ว